สบายดีวันหวยออกตอนเที่ยงพี่น้อง แต่เปิดลงคลิปได้ก็บ่ายๆ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนเด้อ ข้าวปุ้นแม่น้องเทนเอาให้พี่น้อง ที่เฮาขึ้นไปส่งบ่าวดาวน้องน้ำขึ้นรถขึ้นสวรรค์พี่น้อง แม่น้องเทนห่อมาแต่ขึ้นเฮือนใหม่บ่าวหมีเนาะ ขอบใจหลายๆ ที่ได้มาฝาก ช่างก็กินข้าวเที่ยงแล้วล่ะพี่น้อง สบายดีทุกคน โอ้ย ผมบ่ได้หวีพี่น้อง บ่ได้หวีผม แน่พี่น้อง ข้าวปุ้นอยู่ประมาณเคิ่งโลพี่น้อง ช่างกินข้าวกับตำหมากแตงกับปิ้งแหนมแล้วก็ทอดไข่พี่น้อง มื้อนี้บ่มีแนวให้กินมื้อนี้ เจ้าก็หิว ผัดเผ็ดกบสองโตสู่พ่อดีแท็กกินมื้อเช้านี่ <coughs> ลูกๆก็เอิ้นมากิน บ่มากินพี่น้อง อิ่มแล้วว่าซั่น กินข้าวกับอันแหนมหั่นล่ะ ขอบใจแม่น้องเทนบ่าวหมีเนาะ แม่น้องเทนห่อมาแต่บ้านบ่าวหมีมาใส่ตู้เย็นไว้พี่น้อง น้ำมันเฮาก็เอามาอุ่นกิน เอามาอุ่นเนาะ มีตีนไก่ มีลูกชิ้น มื้อคืนนี่พี่น้องเอ้ย พ่อดีแท็กเพิ่นเข้าไปยามบ้านเนาะ เฮาอยู่เถียงกับกฐินสองคน แต่ละมื้อนอนมานี่ก็บ่ได้เห็นเนาะพี่น้อง พอพ่อดีแท็กเมือคืนเดียว มื้อคืนเพราะว่า มีอันคนมายิงนกมื้อคืนนี้ <coughs> อยู่หัวเถียงตอน 4 ทุ่มพี่น้อง เฮาก็โทรเอาเพิ่นออกมาโลด เฮาก็ได้ ใกล้สิฮอดมื้ออื่นเนาะ วันที่ 2 ธันวา ก็เลยทางเมืองสั่งการมาให้ยามบ้านพี่น้อง โอ้ย ลมนี่ก็เนาะ แซ่บ ນີ້ຄືອາຫານທ່ຽງເນາະພີ່ນ້ອງ. ຫຼາຍມື້ແລ້ວບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າທ່ຽງ ສອງມື້ສາມມື້ ກິນແຕ່ເສັ້ນໄປ. ອັນມື້ຄືນນີ້ທີ່ຍິງນົກນະ ບໍ່ໄດ້ຍິງໝາກກະທຸນເດີພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ຍິງໜັງຢາງເນາະ ປືນພີ່ນ້ອງ ຊິຕິດເຫຼືອງຂຶ້ນໄປແລ້ວເນາະ. <coughs> ເຍືອງໂຄມຕວດໄປຕວດມາ ເຮົາຄິດວ່າເຄີຍຫຼ້າເຍືອງ ບາດນີ້ໄດ້ຍິນສຽງອັນ ເພິ່ນອັນເອົາເຄື່ອງມືເພິ່ນລະຍິງພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າອັນ ວ່າປືນດຽວຊິຕິດເຫຼືອງ ແຕັບໂລດ ເຮົາກະລຸກມາເບິ່ງ ບໍ່ແມ່ນຊິນແລ້ວນີ້ ເຮົາກໍໂທຫາພໍ່ດີແທັກພີ່ນ້ອງ. ເດິກແລ້ວໄດ໋ 4 ທຸ່ມແລ້ວ. ບໍ່ມີຜັກມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງ. ອ້າວ ອີນ້ອຍໄປໃສລະຫຳແຫຼະ? ຮະ? <coughs> ມັນໄປໃສ? ເອີ້ນຫາມັນດູຫາ.
ມາໃສເກາະ? ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ເອົາສ່ຳກິນເບິດເດີ້.
ຄືຈັບໃຫຍ່ແທ້.
ຍັງບໍ່ລຳນະ. ຍົກຖ້ວຍ ຍົກຖ້ວຍ ຢ່າເຮັດແນວນັ້ນ. ຝີມືບ່າວໝີ. ແຊບ ເອົາບໍ່ລູກຊີ້ນນະ?
ກໍກິນແຕ່ເຫິງແຫຼະ.
ເອົ້າ ມຶງຫາໄປໃສ? ບໍ່
ແມ່ຖຽງຫັ້ນແຫຼະ.
ແມ່ວ່າໃຫ້ຫຼິ້ນຢູ່ຕາລ່າງ. ຄືບໍ່ໃສ່ອີກໜ້ອຍ.
ພໍແລ້ວຊັ້ນ.
ເຕັມຖ້ວຍພີ່ນ້ອງ ເບິດ ຫິວ. ວ່າມັນທ່ຽງມັນບ່າຍແລ້ວ ເພິ່ງຊິກິນເຂົ້າທ່ຽງ. ປູນບໍ່ ປູນຫຍັງ? ຄຳແຫຼ ຄຳແຫຼ ຂຶ້ນໄປເອົາປູນແດງແດ່ ສອບໜຶ່ງ.
ສອບດຽວນີ້ນະ.
ເອີ.
นะลุง
เอาเลย
แมงเทนเอากระปุ่นให้ ก็เลยบ่ได้เอิ้น เอาออกหมวกกูนะ
กินนั้น
เขาขึ้นเฮือนบ่าวมีแต่มื้อได้บุวานซื่นเนี่ยบ่มื้อ3ค่ำ เขาละห่อมา
<laughs>
โอ้
โอ้ย
จำกันนะ
พ่อบ่ลุงบานนี่สอบนี่
อืม
มื้อเช้าก็สอบหนึ่งบ่
ตอนนี้ก็
ว่านนี่ก็ไปจ่ายเบิด1,520 บาท 10,000 กว่าบาทแล้วห้านยายเขียวนะไปจ่ายนะ <laughs> รวมเบิดนะหมื่น
ปูนกับเล็กบ่
ทั้งปูนทั้งเหล็ก หมื่นกว่าละกว่าหลายเติบอยู่
ธรรมดาอยู่
คันเฮาแบบเฮาเฮ็ดเบิดลังยังว่าเฮาไปสั่งเอาอยู่ห้านใหญ่เขามาส่งรถเนาะเป็นพวกปูนพวกเหล็กนะคือบ่าวบอยไปสั่งสังกะสีบ้านเบิด40,000 กว่าบาทผู้ใด เหล็กนะเบิด50,000 กว่า
แล้วก็บ่เห็นบนหลังมันสั่งมาหลายสั่งมาหลายมันก็เหลือมันก็ไปแกงซื่อๆมากลับว่ามัน
แม่น
เอาใหม่ มันเห็นหลาย
มาเอิ้นจะว่าเขาได้มุ่งบ่จ้ะจูน
เออก็ใส่พัดลมเขาก็มุ้ง
พอกันคลิปหน้าท่านผู้ชม ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อขอบคุณทุกคอมเมนต์ สบายดี
โอเคผมคือทานขาวแต่